สวัสดีครับทุกคนครับ ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ครับ วาระเก้ารอบหลวงปู่คีปหนึ่งร้อยองค์อยู่ตรงนี้ครับ คืนนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นพยายามขึ้นเหรียญตัวอย่างให้ชม เดี๋ยวขออ่านใบรายการที่หลักๆให้ชมนะครับ มีรายการหุ้มทองคำเต็มองค์แท้นะครับ เหรียญที่เป็น masterpiece ที่มีตะกรุดทองคำนะครับ กระดูกช้างแกะ เนื้อโลหะ ที่เป็นงานหล่อ อันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ตะกรุดทองคำอีกเยอะมาก แต่ที่สำคัญครับ สร้างเพียง สี่พันเก้าร้อย องค์ครับ สี่สิบเก้า ลังเท่านั้นนะครับ หนึ่งใน สี่สิบเก้า ลังอยู่ตรงนี้ ฟังราคาดีๆนะครับ รุ่นละ สองร้อยห้าสิบ บาท รุ่นเดียวนะครับ ส่งฟรี แต่ใครเอาสองรุ่นขึ้นไป ตกรุ่นละ สองร้อยสิบ บาทเท่านั้น เอาไป สี่ร้อยยี่สิบ บาท สองรุ่น สี่ร้อยยี่สิบ บาท ส่งฟรี รุ่นเดียว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อเป็นคู่ดีกว่า เอาคู่เลย คู่ละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท เจอกันไลฟ์สดคืนนี้ครับ